เก๋งแบรนด์หลักผ่อนเริ่มต้นหลักพันนะครับกับคันนี้เลยเป็นตัว Honda City นะครับลูกค้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เลยเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมรีวิวนะครับรายละเอียดคันนี้นะครับกันบ้างว่าได้อะไรกันบ้างนะครับลูกค้านะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลยนะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะครับคันนี้จะได้เป็นกระจังสีดำแบบรังผึ้งนั่นเองนะครับลูกค้าตัดกับสีเทาโครเมียมแบบนี้เลยมาพร้อมกับโลโก้ Honda สีเทาโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับไฟด้านหน้านะครับตัวไฟจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบนี้สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับล้อแม็กนะครับจะทรงลงแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้จะได้เป็นตัวล้อแม็กนะครับเป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมด้านหลังนะครับในส่วนตัว ที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับตัวอย่างที่อมบอกนะครับคันนี้เป็นตัว Honda City เนาะนะครับเป็นรถห้าประตูนั่นเองนะครับลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอ่า เป็นสายนะครับช้อปปิ้งนะครับแคมปิ้งนะครับหรือว่าเป็นสายเดินทางนะครับจะชื่นชอบด้านหลังมากๆเลยเพราะว่าด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะครับสำหรับที่เก็บสัมภาระนะนะครับไม่ว่าจะแบบว่าลูกค้าไปช้อปปิ้งนะครับก็สามารถนะครับ นำของนะครับมาไว้ด้านหลังรถได้เลยนะครับสามารถเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถอ่าห้าประตูนะครับด้านหลังก็ จุของได้เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับนี่นะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวผมพาชมด้านในกันบ้างนะคะลูกค้านะครับเดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้างว่า ได้อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ในส่วนตัวเบาะกันก่อนเลยนะครับตัวเบาะคันนี้จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะลูกค้าตะเข็บได้สีแดงสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าเป็นเบาะหนังเลยนะสวยๆเลยครับลูกค้ามานะครับตัวคอนโซลด้านหน้านะครับคันนี้นะครับ คอนโซลนะครับจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยลูกค้านะครับคอนโซลด้านหน้าจะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนตัวระบบแอร์คันนี้จะได้เป็นระบบ อัตโนมัตินะครับลูกค้านะครับเป็นออโต้เนาะนะครับในส่วนตัวระบบแอร์นะครับในส่วนตัวปุ่มปรับนะครับต่างๆนะครับของแอร์ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการลูกค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลมนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวอุณหภูมินะครับนี่ นะครับก็สามารถปรับได้เลย นี่นะ นะครับแล้วก็ในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลนะครับลูกค้านะครับหน้าจอแสดงผลนะครับลูกค้าสามารถอ่านะครับฟังเพลงเชื่อมบลูทูธฟังวิทยุได้เลยหรือว่าจะเปิดในส่วนตัวเป็น Google Map ก็ได้นะครับสามารถเชื่อมได้นะครับทั้งระบบ Android แล้วก็ในส่วนตัวระบบอ่า Apple ด้วยนะครับแล้วก็คือในส่วนตัวอ่า iOS นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับต่างๆเมนูต่างๆนะครับเป็นระบบหน้าจอสัมผัสนะครับลูกค้านะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ด้านข้างไม่ว่าจะเป็นปุ่มโฮมปุ่มปิดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับมีไว้ให้ครบครันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพาชมด้านบนนะครับลูกค้านะครับตัวด้านบนนะครับนะก็จะได้เป็นในส่วนของตัวที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับแล้วก็ฝั่งคนขับนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับลูกค้าสามารถปรับได้ตามระดับสายตานะครับได้เลยนะครับ มาถึงในส่วนตัวเกียร์กันบ้างนะครับคันนี้จะได้เป็นในส่วนตัวเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับเบรกมือจะได้เป็นเบรกมือแบบนี้ นะครับ แล้วก็ระหว่างคนขับกับข้างคนขับตรงนี้จะสามารถวางแก้วหรือขวดน้ำได้ด้วยนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวปุ่มนะครับเกี่ยวกับการโทรเข้าโทรออกนั่นเองนะครับตัว นี้ก็จะก็จะเป็นเบรกอ่าไม่ใช่เบรกสิตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแตรรถนะครับลูกค้าตรงกลางตรงนี้แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Honda สีเทาโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวปุ่มด้านข้างนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มควบคุมในส่วนของตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับสามารถปรับได้เลยไม่ว่าจะเป็นเร็วช้านะครับต่างๆนะครับลูกค้าก็สามารถปรับได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับในส่วนตัวฝนนะครับสามารถปรับได้เลยแล้วก็ฝั่งด้านขวานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวปุ่มปรับไฟนะครับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะครับสามารถ ใช้ได้นะครับปกติเลยแล้วก็ ด้านหน้าตรงนี้นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วรถนะครับหรือจะเป็นในส่วนตัวน้ำมันนะครับก็มีมาให้นะครับอย่างที่อมบอกนะครับคันนี้นี่เลขไมล์นะครับ สามหมื่นนะครับลูกค้านะครับอมไม่ได้อ่ารถของรถของเรานะไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะครับลูกค้านะครับสามารถเอาไปเข้าศูนย์แล้วก็เช็คได้เลยนะครับรถทุกคันของทางร้านตอนนี้นะครับลูกค้าไม่มีน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไมล์แน่นอนนะครับถ้าลูกค้าอ่าไปที่ศูนย์แล้วก็เช็คนะครับในส่วนตัวรถยนต์ของทางร้านเรียบร้อยนะครับ ว่ามีนะครับลูกค้าสามารถนำมาคืนให้กับทางร้านได้เลยนะครับรับซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนเพราะว่ามั่นใจมากๆเลยว่ารถทุกคันของทางร้านคือคัดเกรดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมในส่วนตัวฝั่งฟังก์ชันนะครับด้านข้างประตูคนขับกันบ้างนะครับลูกค้านะครับว่ามีอะไรกันบ้างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับกระจกมองข้างนะครับลูกค้านะครับสามารถปรับได้เลยนะครับนี่แล้วก็มีในส่วนตัวปุ่มนะครับล็อกกับปลดล็อกประตูนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นในส่วนตัวปุ่ม นะครับควบคุมนะครับกระจกนะครับถ้าเป็นฝั่งในส่วนของตัวคนขับนะครับจะสามารถปรับได้ทั้งสี่บานเลยนะครับลูกค้านี่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งข้างคนขับนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวฝั่งด้านหลังนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับลูกค้า นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวจะ ดับรถให้ดู นี่นะครับ ก็จะมีไฟด้านล่างแบบนี้เลย เดี๋ยวพาชมนะครับในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะครับคันนี้ตัวเบาะนะครับลูกค้าสามารถปรับลดได้เลยนะนะครับปรับลดได้เลยนะครับแบบนี้ นะครับด้านหลังนะครับลูกค้าสามารถนะครับนั่งได้ สองถึงสาม คนเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรเลยนะครับลูกค้า โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับอย่างที่อมบอกนะครับผ่อนหลักพันนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับผ่อนแบบตลอดทั้งสัญญานะครับไม่มีแบบขั้นบันไดแล้วก็ดอกเบี้ยบอลลูนด้วยนะครับนะครับเป็นคันนี้เลยตัว Honda City นะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับหรือนะครับอยากให้อมพาไปรีวิวนะครับคันไหนประเภทไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์แจ้งขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปอมจะมารีวิวนะครับให้ได้ดูกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับอ่าไม่ว่าจะ คอมเมนต์นะครับหรือสามารถโทรมาเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ได้เลยนะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่ แอท ห้า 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 บี ได้เลยนะ แอท ห้า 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 บี ห้า สาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัว ชื่อแอคเขาจะชื่อว่าหนูนารถสวยถูกใจนะครับสามารถแอดเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับอมจะพาไปรีวิวคันไหนก็สามารถติดตามไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะ